สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่อง The haron Channel ครับผม วันนี้เราจะไปที่หาดใหญ่ครับผม จะไปที่เซนทรัลหาดใหญ่ครับ เพราะว่าเซนทรัลเขาเปิดใช้บริการแล้วนะครับผม เขาเปิดตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยาเมื่อวานอีกเมื่อวานแล้วครับผม จริงๆแล้วจะไปเมื่อวานครับ แต่ว่าต้องเคลียร์งาน มีงานต้องทำครับผม เลยวันนี้หยุดหนึ่งวัน ได้มีโอกาสมา งั้นเราไปดูกันว่าที่เซนทรัลตอนนี้เนี่ยเขาใช้บริการยังไงครับผม เราไปดูกัน ต้องอะไร ผมก็ต้องป้องกัน ป้องกัน ป้องกัน เหมือนกันนะครับ ต้องใส่แมส มีเจล มีแอลกอฮอล์ครับผม เพราะว่าป้องกัน ไม่ใช่ว่าไม่กลัว กลัวเหมือนกันครับผม ก็จะป้องกันอย่างสูงเลยครับ ระวังตัวอย่างสูง โอเค งั้นเราไปเจอกันเลย
Let's go.
ที่เซ็นทรัล Let's go โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะถึงแล้ว เอ้ยกำลังถึงแล้วครับผม นะครับ ดูแถว เข้าประตูที่จอดรถนะครับผม ยาวเลยนะครับ วันนี้เป็นแค่วันที่สองครับผม คนเยอะแล้วครับผม ดูครับ ดูเลย มาต่อแถวครับ
จอดรถเดี๋ยวทำไม
แต่เดี๋ยวไม่รู้ว่าได้ที่จอดรถไหม
ทำอะไร เย็ดหลักล้านไอ้สัตว์
ยี่ห้ออะไรวะ
เฮ้ยนี่ดูดิไปดูดูเฟอร์รารี่ที่นั่น
โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ชั้นหนึ่งแล้วนะครับ ในเซ็นทรัลนะครับ งั้นสิ่งแรกเลยนะครับ เราต้องไปซื้อไวเลสนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีไมค์ของผมนะครับ เราต้องไปซื้อไวเลสก่อน
งั้นเราไปดูบรรยากาศข้างในกันนะครับทุกคน
โอเคนะครับทุกคน เมื่อกี้ไปหาจะซื้อไมค์ไวเลสเนาะ มันราคาสูงถึงไปมันราคาสูงถึงไปมันราคาสูงถึงไป นะครับผม
ไม่ใช่เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
เลย ไปหาที่อื่นครับแล้วไปหาร้านอื่นต่อครับผมโอเคโอเคนะครับทุกคนเมื่อกี้เราได้ไปซื้อ ไม้นะครับอะไรไมโครโฟน
วอลเล็ต
ไวเลส
ไมค์ไมค์กล้อง
โบย่ายี่ห้อโบย่าครับผมแค่อ่าเก้าร้อย
เก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าสิบบาทเขาลดเหลือแปดร้อย อ่า แปดร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทครับผมนี่ครับ คือพี่เขาใจดีมากเลยครับพนักงานเขา
แต่ดีบล็อกด้วย
ให้ให้ให้บริการดีมากเลย
มีบล็อกเอาไปด้วย
แล้วก็ด้านนี้ครับด้านอะไรซูมคาเมราที่เซ็นทรัลหาดใหญ่นี่ดิมล็อกก็เคยมาซื้อแล้วที่นี่ครับผม นี่โอเคงั้น ไปเราไปหาของกินต่อไหมหรือว่าไปไหนต่อ
หาของกินครับ
ไปหาของกินก่อนไปโอเค ไป นะเอาเอาอะไร นี่มา เขาทำ ขนมขนม อะไรแต่ว่าเฟอร์ฮ่องกง ฮ่องกงฮ่องกงนะครับทุกคนตอนนี้เราได้ขนมมาเรียบร้อยแล้ว อะไรชื่อวอฟเฟิลฮ่องกง นี่ครับผม นี่ลองชิมดูครับ กรอบครับผมกรอบ ขออนุญาตเปิดเปิด อืมสตรอเบอรี่ อร่อยมาก ไป
ก้อนเนื้อมันราคาสามร้อยเก้าสิบบาทเอง แต่วันนี้เราจะมีโปรให้ ก็คือสมมุติ เราเปิดบิลชิ้นแรกนะคะ เราจะแจกเป็นสมาชิกฟรี
พี่เกาไอ้นั่นนะ
สมาชิกดียังไงครั้งถัดไปนะคะ
ดูครับ
ถ้ากลับมาซื้อเราจะได้เป็นราคาสมาชิกเลย แต่จริง ๆ แล้วในราคาสมาชิกเราต้องแถมสิบก้อน แล้วก็วันนี้เป็นวันเกิดของเจ้าของร้าน
อ๋อ
เขาแจกเขาก็คือเขาจะให้หนึ่งแถมหนึ่งอะค่ะสามร้อยเก้าสิบบาท ใช่ มันคุ้มอยู่นะ ลองหาตังดูสามร้อยเก้าสิบบาทเอง
ใส่กระเป๋า ใช่ไหม
เนาะลองดูหนึ่งแถมหนึ่ง
ผสมเกี่ยวกับเลือดมังกรเป็นพืชนะ เป็นต้นเลือดมังกรนะคะเลือดมังกรเนี่ยมันจะเป็นการช่วยกระชับรูขุมขนแล้วก็ทำให้แบบพวกพวกรอยดำรอยแดงอะไร
ดูกระจกนิดนึง
ยาวๆนี่
แล้วเรารู้จักเกี่ยวกับสเต็มเซลล์ไหม
ไม่
แต่ไม่ค่อยรู้จักนะ
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ ที่ลานจอดรถเลยครับเพราะว่าเราต้องรีบกลับนะครับเพราะว่าเพื่อนๆต้องไป เฝ้าที่ โรงพยาบาลสนามอีกอ่ะ งั้น หายใจไม่ออกมันร้อน ครับผมงั้นถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยครับแล้วก็ อย่าลืมติดตาม ผลงานของผมไปอีกตลอดไปนะครับและก็ ขอให้ทุกคน ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ